พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี เพื่อฟังธรรม ฟังไปพิจารณาตามไป อย่าฟังอยู่เฉยๆ พิจารณาตามให้มันรู้มันเข้าใจ ธรรมะที่ท่านแสดงไป เมื่อมันไม่เข้าใจ มันก็ไม่ปฏิบัติตามคนเรานะ แต่มันเข้าใจว่าเออธรรมะนี่ ควรปฏิบัติตาม เมื่อเราปฏิบัติตามธรรมะอย่างนี้นะกิเลสมันจะเบาบางออกไป จากจิตใจอย่างนี้ เพราะเราเป็นทุกข์อยู่นี่ก็เพราะกิเลสนี่แหละ ไม่ใช่อื่นใด เป็นทุกข์ ตามขั้นตอนของกิเลส กิเลสอย่างหยาบ เมื่อบุคคลสะสมไว้ มันก็ บันดลบันดาลให้ไปเบียดเบียนกันทะเลาะวิวาทกัน ฆ่ากันตีกัน หรือเป็นถ้อยเป็นความขึ้นลงขึ้นศาล เสียเงินเสียทอง มากมายกายกองกว่าศาลจะตัดสินลงไป นี่โทษของ ความโกรธในขั้นหยาบๆ ในขั้นกลาง ก็มันก็ยังตามรบกวนจิตใจ แต่ไม่ถึงกับว่า ให้ได้ลงไม้ลงมือทุบตีกัน แต่เพียงว่า ทะเลาะกันด้วยวาจา พูดเสียบแทงกัน พูดกระทบกระทั่งกัน อย่างนี้แล้วก็ ทำให้ผู้ที่ถูกกระทบกระทั่ง รู้สึกไม่สบายใจ และผู้ที่พูดกระทบกระทั่งผู้อื่นก็ไม่สบายใจเหมือนกัน ด้วยอำนาจความโกรธครอบงำจิตใจ ทำใจเศร้าหมองขุ่นมัว เช่นนี้ การปฏิบัติธรรม มันก็ไม่ก้าวหน้าไปได้ มันก็ไปสะดุดอยู่ที่ความโกรธ ความผูกโกรธไว้ อย่างนี้แหละ หรือมันก็ไปสะดุดอยู่ที่ความโลภ เขาเห็นผู้อื่นเขาได้ดิบได้ดี ตนไม่ได้ อย่างนี้ก็น้อยเนื้อต่ำใจ ขึ้นมา คิดอยากจะ ให้มันได้ดิบได้ดีร่ำรวย เหมือนคนอื่นนั้น แต่คิดทางสุจริต ไม่มีทางจะหาได้ มันก็คิดไปในทางทุจริตเบียดเบียนเอาวะนี่ แย่งชิงเอาโดยวิธีต่างๆ เมื่อมันคิดขึ้นมาอย่างนี้แล้ว มันก็ให้สำนึกได้ถึงโทษถึงบาปกรรม อะไรแล้วก็ไม่กล้าไปทำ ไอ้อย่างนี้ได้ชื่อว่ากิเลสอย่างกลาง แต่มันก็ทำจิตให้เศร้าหมองขุ่นมัวอยู่อย่างนั้นแหละ จะทำสมาธิภาวนาก็ไม่มีทางที่จะสงบลงได้ ดังนั้นให้พึงพากัน พิจารณาให้เห็นโทษแห่งกิเลสต่างๆเหล่านี้ อย่าไปนึกว่าเพียงเล็กน้อยดอก อย่างนี้แล้วนอนใจเสีย ไม่หาอุบายละกิเลสเหล่านั้น เช่นนี้นับว่าเป็นความประมาท เป็นความหลงเข้าใจผิด ตั้งแต่ไฟนะ ถ่านเล็กๆเมื่อมันมีไฟอยู่เนี่ย เอาไปโยนเข้า กองหญ้าแห้งเข้าไปอย่างนี้ มันก็ ติดเป็นเปลวขึ้นมาได้เลย อย่างนี้ เพราะมันได้เชื้อ ไอ้กิเลสก็เหมือนกันอย่างนั้นเนี่ย ทีแรกมันก็มีน้อยเนี่ย เมื่อมีน้อยหากว่าตนไม่เพียรละมัน เช่นนี้เวลามันได้เชื้อภายนอกมาสมทบเข้าไป มีใครมายั่วยวนชวนทะเลาะวิวาทนี่ก็ เอาแล้วกิเลสอันนั้นความโกรธมันลุกขึ้น โพลงขึ้นใหญ่มากกว่าเก่าเลยบัดนี้ มันเป็นอย่างนั้น กิเลสอย่างกลางเมื่อไม่ละมันน่ะ มันก็กลายเป็นกิเลสอย่างหยาบไป ให้เข้าใจ ถ้าบุคคลเพียรภาวนา ทำใจให้สงบให้ได้ อยู่อย่างนี้แล้วก็ นิวรณธรรมเหล่านั้นมันก็จะเบาบางไป จากจิตใจ ถึงยังละไม่ขาด แต่มันก็บรรเทาเบาบางลงเราเพียรเพ่งพินิจอยู่ เพียรมีสติสัมปชัญญะประคองจิต นี่อยู่ไม่ให้มันฟุ้งซ่านไม่ให้มันเลื่อนลอยไป ในที่อื่น ถ้าบุคคลใดไม่ ภาคเพียรพยายามประคองจิตนี้ให้สม่ำเสมอ เมื่อเวลาไปนั่งสมาธิภาวนา มันมันก็ยากที่จะทำใจสงบลงได้ เพราะเวลาธรรมดา ใจก็ยึดมั่นในอารมณ์ต่างๆอยู่แล้ว ปรุงแต่งคิดวิตกวิจารไปทั่ว เดี๋ยวก็ให้เกิดความดีใจเดี๋ยวก็เกิดความเสียใจคับแค้นใจ สลับกันไปอย่างนั้นนะ เมื่อเป็นเช่นนี้เวลาไปนั่งสมาธิภาวนา ไอ้เรื่องนั้นแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาแล้ว ผลักดันจิตใจให้สงบลงไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นให้เข้าใจ ดังนั้นเมื่อเวลา ไม่ได้นั่งสมาธิภาวนา เราก็ต้อง พยายามมีสติสัมปชัญญะประคองความรู้สึก อันนี้ไว้ เพราะตามมันธรรมดาไอ้ผู้ปฏิบัติธรรม ก็จิตใจมันก็เป็นกุศลอยู่แล้ว จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลอยู่แล้ว บัดนี้ เมื่อเมื่อรู้ว่าใจตนสบายแล้วอย่างนี้ บางคนมันเกิดความประมาท นึกว่าตนสบายแล้วเราก็ไม่ สำรวมจิตไม่รักษาจิต ละเลยเสีย มัวแต่ไปเอาสติระลึกไปหาแต่เรื่องอื่นๆโน่น ไม่คำนึงถึงจิตใจตัวเองอย่างนี้ ไปไป ความหลงมันก็เข้าครอบงำได้ เมื่อความหลงเข้าครอบงำแล้ว จิตใจมันก็ฟุ้งไปแบบนี้ ในอารมณ์ต่างๆ ก็สงบลงไม่ได้บัดนี้บุญกุศลที่ ตนได้บำเพ็ญได้เกิดมีขึ้นในใจมันก็เสื่อมไปสิ เพราะว่าไม่นำพานี่ ไม่ ไม่เลื่อมใสไม่เชื่อมั่นในบุญในคุณน่ะ แล้วเช่นนี้จะให้บุญคุณตั้งมั่นอยู่ในใจได้อย่างไรอ่ะ มันต้องพิจารณาให้มันเห็น เพราะว่า กิเลสมันก็มีจิตดวงนี้เป็นผู้สร้างขึ้นมา ถึงมันจะอาศัยเหตุภายนอก แต่ถ้าจิตดวงนี้รู้เท่าเหตุภายนอกนั้นนะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว มันก็ไม่ได้สร้างกิเลสขึ้นมา มันเป็นอย่างนั้น เช่นตาได้เห็นรูปที่น่าเกลียดน่าชังอย่างนี้นะ เอาก็มีสติ เตือนจิตให้รู้เท่า ไอ้รูปนั่นน่ะมันเป็นประกอบขึ้นด้วยดินน้ำไฟลม เท่านั้นเองนะ แล้วเมื่อมันหมดเหตุปัจจัยแล้วมันก็แตกทำลายลง รูปขี้ร้ายก็ตามรูปสวยงามก็ช่าง มันก็มีสภาพเป็นอันเดียวกัน แล้วจะไปรักไปชังมันทำไมอ่ะ เมื่อผู้ใดมีอุบายสอนใจของตนเข้าไปอย่างนี้ มันก็บรรเทาลงได้ กิเลสเหล่านั้นก็ครอบงำจิตไม่ได้ เชื่อว่าเป็นผู้ละความหลง ออกจากจิตใจ แล้วก็รู้ความจริงของสิ่งแวดล้อมต่างๆตามเป็นจริงอยู่เสมอ ถ้าจะพูด ถึงความจริงแท้ๆแล้ว สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดานี่ ก็อย่างนี้แหละ ก็ก็ภาวนาพิจารณาดูสิ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะ มันก็แบ่งออกเป็นสองประเภทนะประเภทที่มี ใจครองประเภทหนึ่งประเภทหนึ่งที่ไม่มีใจครอง ได้แก่ต้นไม้หินกรวดทราย อะไรหมดนี่แหละ แล้วก็พิจารณาให้มันเห็นสิ แล้วต้นไม้ใบหญ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วถึงฤดูกาลมันก็ร่วงโรยลงไป ใบก็ร่วงลงสู่พื้นดินก็เหลือแต่ ลำต้นกิ่งก้าน ถึงฤดูกาลแบบผลิออกมาใหม่ ไปไปครบรอบปีผัดร่วงโรยลงไป มันก็เกิดดับเกิดดับอยู่นั่น สิ่งที่ไม่มีใจครองก็ดี สิ่งที่มีใจครองได้แก่มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นกันอยู่นี่ ไม่ก็ไม่จำเป็นในต้อง พูดอธิบายให้มากมายอะไร ใครเกิดขึ้นมาแล้วอาจจะไม่ตายไม่มีในโลกอันนี้นี่ ต่างแต่ว่า ตายก่อนตายหลังกันต่างแต่ว่า อายุสั้นอายุยืนกว่ากันเท่านั้นเอง อันนี้ก็เพราะอาศัยบุญกรรมที่แต่ละคนทำมา แต่ก่อนนั้นมากน้อย กว่ากัน เหตุฉะนั้นมันจึงค่อยมีอายุไม่สม่ำเสมอกัน แล้ว ปัญญาวิปัสสนานะก็ต้องพิจารณา เหตุปัจจัยของชีวิต ให้มันเห็นชัดตามเป็นจริงอย่างนี้ แล้วมันจะไม่หลง ไม่คล้องอยู่ในรูปในนามอันนี้ แต่คนส่วนหมายคนส่วนหลายนะมันมัวเมาประมาท มันไม่ได้พิจารณาอะไรเลย ไม่ได้ทำความเพียร ไม่ได้ ฝึกใจที่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยให้เข้าถึงความสงบ เมื่อใจเลื่อนลอยอยู่อย่างไรก็ปล่อยให้มันเลื่อนลอยอยู่อย่างนั้น เหมือนกับบุคคลผู้ ตกลงไปในน้ำที่ลึก กระแสน้ำเชี่ยว พัดพาไป อยู่อย่างนั้นไม่พยายาม จะแหวกว่ายเข้าสู่ฝั่ง ปล่อยให้กระแสน้ำมันพัดไป โดยลำพังอย่างนั้นนะ ผู้นั้น ก็ไม่มีหวังนะที่จะเอาชีวิตรอด ไปได้ แต่ถ้าผู้ใด คิดว่ากำลังเรี่ยวแรงเรายังมีอยู่เราจะต้องพยายาม แหวกว่ายเข้าสู่ฝั่งให้ได้ หรือว่ามองเห็นท่อนไม้อะไรที่ไหลน้ำมาก็ คว้าใส่ท่อนไม้อันนั้นชูชีพไป พยายาม บึกบืนให้เข้าสู่ฝั่งให้ได้ ถ้าไม่เหลือวิสัยจริงๆผู้นั้นก็พ้นจากความตาย ถึงฝั่งได้ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ บุคคลใดถูก กิเลสตัณหาเหมือนอย่างห่วงน้ำ ท่วมท้นจิตใจแล้วก็ปล่อยให้มันท่วมอยู่นั่น ไม่คิดที่จะกำจัดมันออกไปอย่างนี้ ไอ้จิตใจนี่มันก็ลอยไปตามกระแสของกิเลสแล้ว มันก็คิดดีบ้างคิดชั่วบ้าง ถ้าผู้ใดมีกิเลสหนามากนะ มันจะคิดไปทางชั่วนั่นนะมากกว่า ที่จะคิดไปทางดี ถ้าผู้มีกิเลสน้อยเบาบางกว่านั้น ก็อาจคิดไปในทางบุญกุศลมากกว่าคิดไปในทางบาป เป็นอย่างนี้แหละชีวิตของคนธรรมดาสามัญ ผู้ที่ไม่ได้ฝึกตนตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ย่อมอยู่เป็นทุกข์แหละเมื่อสรุป ใจความลงนะ นั่นแหละคนเป็นทุกข์อยู่ในโลกนี้ก็เพราะกิเลสนี่แหละ ตนไม่มีความสามารถที่จะละกิเลสออกจากจิตใจได้ กิเลสมันก็รบกวนให้ โลภให้โกรธให้หลงอยู่อย่างนั้นแหละ เอาเมื่ออยากได้อะไรมาไม่ได้ตามใจหวังแล้วก็เดือดร้อนใจ เป็นอย่างนั้นแหละ เศร้าใจ เมื่อใคร มายั่วยวนชวนให้โกรธ แต่ก็ไม่ถึงกับได้ลงไม้ลงมือกัน ก็ยึดถือเอาความโกรธนั้นไปวิตกวิจารณ์ ทำใจเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่นั้นเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น ถ้ารุนแรงห้ามไม่อยู่ก็ทะเลาะวิวาทกัน เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ก่อเวรต่อกันและกันไป ทั้งชาตินี้และชาติหน้าต่อไป นี่ชี้ให้เห็นบุคคลผู้ที่ไม่มีความเพียร ไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ยินดีปฏิบัติตาม คำสอนของพระองค์ ก็จะย่อมได้ประสบกับความทุกข์ เรื่อยไปอย่างนี้แหละ แต่ทุกคนนะย่อมรู้ได้แหละ ย่อมรู้ตัวเองได้แหละ ตนเองเป็นทุกข์เพราะกิเลสมันเผารนเอาอย่างไร นี่มันรู้ได้ทั้งนั้นเลย แต่ว่ารู้ด้วยวิญญาณรู้ด้วยสัญญา แล้วอย่างนี้มันก็รู้เฉยแล้วมันไม่มันมีไม่มีหนทางจะ ละจะถอนมันได้ รู้ว่าโอ้กิเลสนี่นะมันทำให้เราเป็นทุกข์เดือดร้อนหลายอย่างนี้ ก็บ่นพิไรลำพันอยู่นั้นเฉยๆไม่ไม่รู้จักหนทางไม่รู้ไม่มีอุบาย สอนตนให้ละกิเลสนั้นได้ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะเหตุว่าไม่ สนใจในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ ทั้งที่พุทธศาสนาน่ะเจริญอยู่ในเมืองไทย พระผู้ที่จะแนะนำสั่งสอนก็มีอยู่ ให้อย่างนี้ แล้วก็ไม่สนใจเนี่ย อย่างนี้เนี่ย เมื่อไม่สนใจแล้ว กิเลสนี่มันไม่กลัวสิ่งใดทั้งหมด มันกลัวแต่ธรรมะเท่านั้นแหละ กลัวแต่วินัยกลัวแต่ธรรมะ มันเป็นอย่างนั้น อันเรื่องอย่างนี้นะ ทุกคนต้องพิจารณาให้เห็นด้วยตนเองนะ เมื่อพิจารณาเห็นแล้วอ๋อจริง ก็เมื่อตนเมื่อเวลาตนยังไม่มีธรรมะอยู่ในใจนะ ปรากฏว่ากิเลสมันกำเริบเอาซะจริงจังอย่างนี้แหละ ทีนี้เมื่อตนมา บำเพ็ญธรรมะให้เกิดขึ้นในใจ ธรรมะหมายเอาส่วนที่เป็นกุศล เป็นความดี อย่างนี้นะ เช่นอย่างว่าตนไม่ได้เจริญเมตตากรุณา ให้เกิดขึ้นในใจให้มากมากเท่าที่จะมากได้อย่างนี้นะ ไอ้จิตใจที่มันเคยโกรธมาแต่ก่อน มันเคยมานะทิฏฐิ แข็งกระเรื่องแข็งกระด้างกระเดื่องมาแต่ก่อน นั่นมันก็เบาบางลงมันก็อ่อนลง เพราะมาพิจารณาเห็นแล้วว่า โลกคือหมู่มนุษย์ หรือสัตว์ทั้งหลายนี่จะอยู่เย็นเป็นสุขได้ ก็เพราะไม่เบียดเบียนกัน ไม่พยาบาทจองเวรกัน ถึงก็พิจารณาเห็นอย่างนี้แหละ เมื่อเจริญเมตตาเข้าไป ก็เมื่อมันเป็นความจริงนี่ คนหมู่ใดเมื่อรู้จักให้อภัยกัน อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความพลั้งเผลอประมาท กระทบกระทั่งอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายที่ถูกกระทบกระทั่งก็ ยกโทษให้อภัยให้ไป ไม่ตอบโต้ เรื่องมันก็จบลงไปได้ อย่างนี้นะ แล้วเราก็อยู่กันไปโดยสันติสุขไปได้ เป็นอย่างนี้ นี่เรียกเรียกว่ากิเลสมันกลัวคุณธรรม เช่นความโกรธเนี่ยมันกลัวเมตตากรุณาธรรมอย่างนี้นะ ความโลภนั้นมันกลัว สันตุฏฐีธรรม ถ้าผู้ใด บำเพ็ญใจของตนอบรมใจของตนให้ ถือสันโดษยินดีตามมีตามได้ ตนหามาได้เท่าไร ก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น จะได้น้อยก็ดีจะได้มากก็ดี ก็พอใจอยู่ในสมบัติที่ตนหาได้มา คนอื่นจะมีมากกว่าก็ไม่อิจฉาริษยา อย่างนี้นะ ก็ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ โดยที่มานึกถึงว่า ไอ้ที่เราไม่มีสมบัติมากนี่ เข้าใจว่าแต่ชาติก่อนเราก็ไม่ได้ทำบุญทำทานมามาก ทำมาก็เพียงเล็กน้อยอย่างนี้นะ แล้วมันก็ตามมาให้ผลแต่น้อยอย่างเห็นในปัจจุบันนี่แหละ ไอ้ผู้ที่เขา เจริญด้วยลาภยศต่างๆเหล่านั้น แต่ชาติก่อนเขาคงได้ทำบุญทำทานมามาก นี่หมายเอาเจริญด้วย สมบัติเงินทองที่หามาได้โดยทางชอบธรรมนะ ไอ้พวกหามาได้โดยการฉ้อการโกงการใช้อำนาจบาดใจ ฉ้อโกงเอาสมบัติ ของบุคคลบ้างฉ้อโกงเอาสมบัติของส่วนรวมบ้าง มาเป็นของตนอย่างนี้ไม่จัดว่าเป็นผู้มีบุญอันนั้นนะ จัดว่าเป็นผู้ได้สมบัติอันนั้นมาด้วยบาป แล้วบาปนั้นมันก็จะติดตามสนองไปในโลกหน้าต่อไป เมื่อตนมีสมบัติอะไรมาก็มีคนอื่นเข้ามาหลอกลวงเอาไป มาฉ้อโกงเอาไป ฉิบหายวายวอดลง กรรมมันตามสนองเอาเป็นอย่างนั้น ผู้ใดเป็นผู้ถือสันโดษยินดีตามมีตามได้ อยู่ในใจเสมอเสมอแล้วไอ้ความโลภมันก็ครอบงำจิตใจไม่ได้ เพราะว่า มันรู้มันรู้แจ้งในกรรมในผลของกรรมที่ตนทำมาอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ เมื่อจนตนมีบุญมีวาสนาเพียงแค่นี้ มันจะทะเยอทะยานดิ้นรนไปยังไงยังไงมันก็ไม่ได้ตามประสงค์ ถ้าคนเราไม่ต้องอาศัย บุญกุศลหนหลังมาหนุนส่งแล้วไซ มันก็ต้องร่ำรวยเหมือนกันหมดสิ ต่างคนก็ต่างหา อย่างนี้แหละ พูดถึงว่าผู้ เป็นนักบวชผู้ปฏิบัติธรรมในวัดวาศาสนา อย่างนี้บางคนก็ได้ความรู้ความเข้าใจ ในธรรมะอย่างรวดเร็ว บางคนก็นานรู้นานเข้าใจ แต่ก็ปฏิบัติเหมือนกันนั่นแหละ ทำไมยังเป็นอย่างนั้น ก็มันแตกต่างในการทำความเพียรแต่ชาติหนหลังนู่น ไอ้บางคนน่ะทำบุญกุศลทำความดี อะไรก็ค่อยทำไปอย่างนั้นแหละตามมีตามได้ ฟังธรรมคำสอนของพระเจ้า ฟังไปแล้วก็ไม่ค่อยจดค่อยจำเอา จำเอากันนิดๆหน่อยๆไปอย่างนี้นะ ทีนี้บางคนน่ะ เมื่อ ตนเห็นแจ้งว่า บุคคลจะมีความสุขความเจริญได้เพราะอาศัยบุญกุศลเท่านั้นแหละ บุญกุศลจะมีได้เราจะทำบุญได้ก็เพราะอาศัยเรามีความรู้ ผู้ผู้ใดคิดอย่างนั้นก็แสวงหาความรู้สิฮะนี่ ความรู้ในพระพุทธศาสนาแหละ รู้ไปอย่างอื่นนั้น มันไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์หรอก ความรู้ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ มันนำบุคคลในพ้นทุกข์ไปได้อย่างนี้นะ ผู้นั้นคิดเห็นอย่างนั้นก็สนใจ สดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าในภพในชาติที่ตนเกิดนั้น จำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ฝึกจิตใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนนั้น มันก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยสิวันนี้นะ เมื่อเกิดมาในชาติปัจจุบันนี้ กรรมดีที่เราทำมานั้นน่ะคือการสนใจในการเรียนการฟัง การท่องการจำน่ะมันก็มาอำนวยผลให้ ในปัจจุบันนี้เรียนทำเรียนวินัยอะไรก็ท่องจำเอาได้คล่องแคล่วดีได้ง่ายดี การสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ฟังไปก็เข้าใจไปได้ง่าย เพราะว่ามันมีนิสัยปัจจัย ติดตามมาส่งเสริม อยู่แล้ว เหตุนั้นมันจึงเข้าใจในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ง่ายได้ ไม่ลำบากในการ คิดการท่องการจำ นี่ก็เนื่องมาแต่นั่นแหละ คนผู้เช่นนั้นฝึกตนมาแต่ก่อนอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ หลายชาติทีเดียว อย่างอย่างคนในปัจจุบันนี่แหละเราสังเกตดู บางคนก็สนใจในการเรียนการท่องการจำ สนใจในการฟัง อย่างนี้นะ แล้วสนใจในการฝึกไถ่ถามข้อข้องใจ จากท่านผู้รู้ต่างๆอย่างนี้ เนี่ยเราเราสังเกตดูในปัจจุบันนี้นะ แต่บางคนไม่เลยไม่สนใจ ไอ้ฟังแล้วก็เลี้ยวไปเลย ฟังพอเป็นพิธี คนบางคนบางพวกนะ ฟังแล้วก็แล้วไปเลย ไม่ได้สนใจว่าจะจำเอาคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่ท่านแสดงให้ฟังนั่นนะ ไปประพฤติปฏิบัติตาม หรือว่าไปคิดไปวินิจฉัย ดูคำสอนที่เราจำมานั่นนะ มีคุณค่าต่อชีวิตจิตใจของเราอย่างไร เมื่อเราปฏิบัติตามอย่างนี้ ไม่เอาไปคิดไปตรองนี้ เมื่อไม่เอาไปคิดมันก็ลืมเลือนไป มันก็ฟังก็เหมือนไม่ได้ฟังนั่นเองเนี่ย แล้วการทำความดีมันก็อยู่แค่แค่เดิม ไม่ก้าวหน้าไปได้เลย ไอ้ตรงกันข้ามผู้ที่ เรียนท่องจำได้หรือว่าฟังคำสอน ของพระพุทธเจ้าแล้วจำได้เอาไปวินิจฉัยให้รู้แนวทางปฏิบัติ เมื่อรู้แนวทางปฏิบัติแล้วก็ลงมือประพฤติปฏิบัติไป ไอ้ความชั่วอันใดที่ควรละก็ละไป ที่ตนยังละมันไม่ได้ ไอ้ความดีอันใดที่ตนยังทำให้เกิดให้มีไม่ได้ ก็พยายามบำเพ็ญให้เกิดให้มี เช่นอย่างว่าการรักษาศีลอย่างนี้นะเมื่อตนยัง รักษาศีลให้บริสุทธิ์ยังไม่ได้ ก็พยายาม รักษาให้บริสุทธิ์ให้ได้ เพราะศีลนั้นมันเกิดจากเจตนา วิรัตละเว้น ถ้าบุคคลใดไม่ตั้งใจจะละเว้นแล้วจะเป็นศีลไม่ได้เลย ดังนั้นเมื่อผู้ใดได้สมาทานนั้นได้ตั้งใจว่า เราจะสำรวมระวังพุทธบัญญัติ ที่ตนสมาทานมาแล้วนี้ จะไม่หลงไหลไปล่วงเกิน อธิษฐานใจมั่นลงไปเนี่ยก็ พยายามระมัดระวังความประพฤติทางกายวาจา อย่าให้มันไปล่วงพุทธบัญญัตินั้นอย่างนี้นะ นี่เรียกว่าศีลยังไม่บริสุทธิ์ก็พยายามทำศีลให้บริสุทธิ์ให้ได้ เพราะว่าเมื่อผู้มีศีลบริสุทธิ์แล้ว ยอมเป็นผู้ที่ไม่ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น ผู้ใดภาวนา ฝึกใจของตนให้เข้าถึงความสงบระงับ แล้วอย่างนี้ ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ ละบาปกรรมอันชั่วออกจากจิตใจของตน ไปเรื่อยๆบาปอันใดที่ลุ่มหลงกระทำมาแต่ก่อนนั้นนะ ตน ภาวนาเพ่งดูแล้วโอ้เราได้ทำบาปอย่างนั้นอย่างนั้นมาจริง อธิษฐานใจละต่อนนี้ไปเราจะไม่ทำอีกแล้วอย่างนี้นะ อธิษฐานใจเรื่อยๆไปนั้นบาปมันก็ระงับไประงับไป มันก็ไม่ติดตามไปสนองเอา ไม่ใช่ว่า เมื่อตนสมทานศีลแล้ว รักษาจิตศีลไปแล้ว บาปที่ลุ่มหลงทำมาแต่ก่อนนั้นมันจะหมดไปเองไม่ไม่ไม่ได้หมดหรอก เราต้องพิจารณาให้เห็น บาปที่ตนทำนั่นก่อน เออเราได้ทำบาปอย่างนั้นอย่างนั้นจริงอย่างนี้นะ อ่าวันนี้ต่อนนี้ไปเราจะไม่ทำนะเราจะละเว้น ภาวนาอธิษฐานใจละเว้นอยู่เสมอเสมอไป บาปนั้นมันก็ยอม หมดไปจากจิตใจ ของบุคคลผู้นั้น โดยแท้จริง นี่แหละการฝึกฝนอบรมจิตใจ ย่อมมีอานิสงส์ผล ทำให้บาปโทษมลทินทั้งหลายหมดไปสิ้นไป ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้